สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้จะผัดไก่จ้า ไก่เห็ดหอม ไก่กับเห็ดหอมนะคะ ไก่เห็ดหอมน้ำแดงนี่เป็นน่องไก่นะคะ สี่น่องนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราจะมาหั่นเห็ดหอมก่อนนะคะ เห็ดหอมจะหั่นก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ โอเค เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาหมักไก่นะคะ เราจะมาหมักไก่ โอเค ใส่พริกไทย พริกไทย ซอสน้ำมันหอย 2 ช้อน ใส่ประมาณ 2 ช้อนนะคะ น้ำตาล ใส่น้ำตาลไป 2 ช้อนนะคะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ซีอิ๊วประมาณ 2 ช้อน ใส่น้ำมันงา น้ำมันงาพอประมาณ ใส่ผงคนอร์ไปครึ่งช้อน ผงคนอร์ครึ่งช้อน ตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพด 1 ช้อนนะคะ น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืช น้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ขยำขยำจ้ะ ประมาณนี้นะคะ เครื่องของเราก็จะมี เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือก่อน เครื่องของเราก็จะมี ขิงหั่นแว่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็กระเทียมโทนทุบนะคะ แล้วมีต้นหอมสำหรับโรยหน้าจ้ะ ทีนี้เราจะมาผัดส่วนนี้ก่อนนะคะ ผัดสามอย่างนี้ก่อน ผัดให้เหลืองก่อนนะคะ มาจ้ะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่สามอย่างเข้าไป ขิง หอมแดง กระเทียมโทน ผัดให้หอมก่อนจ้ะ ผัดให้เหลือง ผัดให้เหลืองให้หอมก่อนนะคะ 冬菇炆雞，今日食簡單啊。 โอเคจ้ะ ใส่ไก่เข้าไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปทอดเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปทอดก่อนนะคะ 放啲雞落去，煎一煎香佢。ส่วนซอสในกะละมังเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเพิ่มน้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป 呢個盤咧，有啲醬汁嘅，我哋會加水落去啊。加啲水落去啊，OK。咁啊，由得佢煎先，煎到佢有啲金黃，有排煎㗎，ทอดไปเรื่อยๆ จ้ะ โอเค พลิกอีกด้านหนึ่ง 反轉另外一邊，พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคจ้า ทีนี้เราจะใส่เห็ดหอมเข้าไปนะคะ ใส่เห็ดหอมเข้าไปแล้วก็คนจ้า ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดสัก 2 นาทีก่อนจ้ะ จากนั้นเรามาใส่เหล้าจีนฟองที่เจ้าเลย ใส่เหล้าแล้วก็ผัดนะคะ ไก่มันตงกูหอมมากเลย จากนั้นเราใส่น้ำเข้าไปน้ำที่เราผสมไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำเข้าไป โรยด้วยต้นหอม โรยด้วยต้นหอมนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้นะคะ นี่จ้ะ ก็จะทำไว้กินเย็นนี้นะคะ ที่จริงแล้วต้องเหลือให้น้ำน้อยกว่านี้ก่อนนะคะ แต่เผอิญว่าจะทำไว้กินเย็นนี้จ้ะ จะเหลือน้ำไว้หน่อยนึง เอาไว้เย็นนี้ก็จะอุ่นอีกทีนึงนะคะ น้ำก็จะแห้งไปนิดนึง เอาไว้เย็นนี้ก็จะกินข้าวดึกนะคะ ทำไว้ก่อนจ้ะ ที่จริงแล้วต้องรอให้น้ำแห้งกว่านี้นะคะ น้ำแห้งกว่านี้เกือบแห้งหมดนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าเผอิญว่าจะทำไว้กินเย็นนี้จ้ะ เย็นนี้ก็จะอุ่นอีกทีนึงก็พอดีนะคะ โอเคจ้า 咁我今晚先食啊啲飯啦，我啲餸咧煮今晚食嘅，今晚再煮過咧就啱啱好噶啦啊！我就留翻啲汁少少嘅。OK。ใช้ได้แล้วจ้ะ ปิดฝาไว้นะคะ